ดิฉันนางวชิรากุดแถลง หรือในโรงเรียนเนี่ยคุณครูเด็กๆในโรงเรียนจะเรียกว่าป้าหมวยหรือคุณแม่นะคะ ประวัติการรับราชการนะคะดิฉันบรรจุครั้งแรกนะคะเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2527 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2534 ถึง 2540 ย้ายมาที่โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ หลังจากนั้นวันที่ 19 ตุลาคมจนถึงปัจจุบัน ก็เป็นครูที่โรงเรียนวิทยาวรรณาลัย จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ ณ วันนี้ ผลงานและรางวัลที่ดีเด่นที่ได้รับก็คือรางวัลครูแกนนำ รางวัล 100,000 ครูดี ปี พ.ศ. 2555 ประวัติครอบครัว สมรสกับพลตรีชนสมพรกุดแถลง ข้าราชการบำนาญสังกัดกองทัพบก มีบุตร2 คน คนที่ 1 พันตรีเกียรติวัฒน์กุดแถลง ผู้บังคับกองร้อยบิน กองพันบินที่ 41 ศูนย์การบินทหารบก คนที่ 2 ร้อยเอกเปมินกุดแถลง นักบิน ฝูงเครื่องบิน กรมการขนส่งทหารบก ข้อคิดในการทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องทำงานให้รวดเร็ว ถูกต้อง ทันเวลา ความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย ตั้งแต่มาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย มีข้อประทับใจ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2 เป็นเวลา 7 ปีการศึกษาติดต่อกัน ข้อ 2 ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารและคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ เป็นระยะเวลา 3 วาระ แล้วข้อ 3 นะคะ ได้รับความร่วมมือและความช่วยเหลือจากบุคลากรทุกคนในโรงเรียน จนกระทั่งงานที่ได้รับมอบหมาย ประสบความสำเร็จก็คือสิ่งที่ประทับใจที่ได้รับจากโรงเรียนค่ะ สุดท้ายนี้ก็มีสิ่งที่จะฝากให้กับนักเรียนโรงเรียนวิทยาวรรณาลัยทุกคนนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียน นักเรียนจะผ่านพ้นในวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยดี ขอให้มีความอดทน มีมานะเพื่ออนาคตของนักเรียน เพื่อความสำเร็จของนักเรียน จากใจครูวชิรา ขอบคุณค่ะ